รู้หรือไม่ว่าปัญหา PM 2.5 ของประเทศไทยนั้น มีสาเหตุหลักหนึ่งมาจากการเผาขยะชีวมวล หรือวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผาซังข้าวโพด ซึ่งในปัจจุบันประเทศไทย มีพื้นที่เพาะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั่วประเทศมากกว่า 7 ล้านไร่ และในจำนวนนี้กระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือมากกว่า 5 ล้านไร่ ด้วยเหตุนี้จึงไม่น่าแปลกใจที่ในช่วงปลายฤดูหนาวคาบเกี่ยวไปถึงฤดูร้อน หรือประมาณเดือนมกราคมถึงเมษายนของทุกปี พื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยจะประสบกับปัญหาหมอกควัน และฝุ่น PM 2.5 อย่างหนักหน่วง โดยในเดือนมีนาคมปี 2563 ที่ผ่านมา จังหวัดเชียงใหม่มีค่า PM 2.5 สูงที่สุดในโลก หรือสูงถึง 445 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ในขณะที่พื้นที่อำเภออมก๋อย มีค่า PM 2.5 พุ่งขึ้นสูงถึงกว่า 715 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งสูงกว่าค่ามาตรฐานที่คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติกำหนดเอาไว้ที่ 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรถึงกว่า 14 เท่าตัว ทั้งนี้ สำนักวิชาการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ได้กล่าวถึงข้อเสนอในการแก้ปัญหาหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือไว้หลายประการ โดยหนึ่งในนั้นคือการรับซื้อเศษวัสดุทางการเกษตร เพื่อนำไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าจากพลังงานชีวมวล โดยโรงไฟฟ้าชีวมวลจะนำเศษวัสดุทางการเกษตรไปใช้ผลิตเป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้ เพื่อให้ได้ไอน้ำไปหมุนกังหันผลิตไฟฟ้า ซึ่งหากทำได้จริงอย่างเป็นระบบ ก็น่าจะช่วยลดปัญหาหมอกควันและ PM 2.5 ไปได้ไม่น้อย ส่วนจะช่วยแก้ปัญหาได้มากน้อยเพียงใด เราลองไปฟังมุมมองจาก ACE ซึ่งเป็นภาคเอกชนผู้ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานชีวมวลกันดู
พวกวัสดุใช้ทางการเกษตรหรือเชื้อเพลิงที่เราใช้ต่อปีเนี่ยของ ACE เนี่ยก็ใช้ประมาณ 1.7 ล้านตันต่อปี เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยเรื่อง PM 2.5 ประมาณ 1.7 ล้านตัน ถ้ามีโรงไฟฟ้าชีวมวลเพิ่มขึ้นน่าจะแก้ปัญหานี้ได้มากขึ้น เพราะว่าตอนนี้โรงไฟฟ้าชีวมวลกับวัสดุเหลือใช้เนี่ยวัสดุเหลือใช้มีมากกว่า capacity ของโรงไฟฟ้าชีวมวล โรงไฟฟ้าเราเนี่ยมีตัวดักจับฝุ่นที่ชื่อว่าตัว ESP หรือ Electrostatic Precipitator นะครับ ซึ่งวิธีการทำงานของมันก็คือเป็นแบบไฟฟ้าสถิต ซึ่งตัว ESP ตัวเนี้ยมันก็ทำให้ฝุ่นไปติดกับผนังของตัว ESP ทำให้ฝุ่นไม่ออกไป ซึ่ง efficiency ของมันเนี่ยก็คือจับฝุ่นได้ถึง PM 1 เลย ซึ่งก็คือต่ำกว่า PM 2.5 ก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าการที่เอาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาเป็นเชื้อเพลิงให้กับโรงไฟฟ้าของ ACE เนี่ยจะทำให้เกิดมลภาวะ ถ้าเกิดปล่อยให้ชาวบ้านหรือเกษตรกรเขาต้องเผาในที่ที่โล่งเนี่ยเราเห็นควันดำออกมาเลยนั่นนะครับก็ฝุ่นของเราจะไม่มีจะเห็นว่าปล่องของเราเนี่ยไม่มีควันก็คือเผาไหม้สมบูรณ์นะครับส่วนที่ 2 คือไม่มีฝุ่นออกไปให้เป็นมลพิษให้กับชุมชน
นอกจากโรงไฟฟ้าชีวมวลจะมีจุดเด่นในเรื่องการลด PM 2.5 ได้ดี จากกระบวนการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ และการดักจับฝุ่นละอองที่มีประสิทธิภาพแล้ว ในแง่ของการผลิตไฟฟ้ายังให้เสถียรภาพที่มีความมั่นคงสูง โดยสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าป้อนเข้าสู่ระบบได้อย่างต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ตลอดทั้ง 7 วันต่อสัปดาห์เลยทีเดียว
ความ พิเศษของโรงไฟฟ้าเราเนี่ยก็คือว่าเราสามารถใช้เชื้อเพลิงได้มากกว่า 50 ชนิดนะครับ แล้วก็เป็นการใช้เชื้อเพลิงแบบผสมผสานได้นะครับ แล้วก็ความชื้นที่รับได้เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 65%นี่ก็คือเป็น flexibility ของโรงไฟฟ้าเรา อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ capacity factor capacity factor ก็คือว่าโรงไฟฟ้าเราเนี่ย operate ตลอดทั้งปี อาจจะมีหยุดแค่ 10 วัน ข้อดีก็คือว่าส่วนใหญ่แล้ว renewable อย่างเช่นแสงอาทิตย์หรือลมเนี่ยอาจจะมีช่วงที่ไม่มีลมก็จะไม่มีพลังงานมา หรือแสงอาทิตย์ถ้าไม่มีแดดไม่มีพลังงาน แต่ของชีวมวลที่ ACE มีเนี่ยก็คือสามารถ operate ได้ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่ออาทิตย์ เพราะฉะนั้นก็จะให้เสถียรภาพในเชิงพลังงานให้กับตัว grid ได้ ข้อดีที่เรา operate ได้เกือบตลอดทั้งปี เกษตรกรก็สามารถมาขายวัตถุดิบได้เพิ่มมากขึ้นทำรายได้ให้เกษตรกรมากกว่าโรงอื่นๆที่อาจจะ operate ไม่ได้เต็มปี
การผลิตกระแสไฟฟ้าจากบรรดาชีวมวล หรือวัสดุทางการเกษตรต่างๆ จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชนในหลาย ๆ พื้นที่ ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และมีวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอยู่แล้ว ทั้งข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมัน และอื่น ๆ นอกจากนี้เกษตรกรยังมีทางเลือกในการปลูกพืชพลังงานอย่างยูคาลิปตัสหรือว่าหญ้าเนเปีย เป็นทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริม เพื่อขายพืชพลังงานให้กับโรงไฟฟ้าได้อีกทาง
อาชีพหลักปกติก็ทำนาค่ะ 7 ไร่จ้ะปลูกต้นยูคารอบคันนาจ้ะแล้วก็สิมาเป็นนี่ล่ะจ้ะเป็นคนงานอยู่ในโรงงานจ้ะมันเหมือนกับเงินออมอะจ้ะก็คือ3 ปีตัดเทื่อนึงประมาณ3-4 หมื่นจ้ะประมาณนี้จ้ะ
ทั้งนี้แผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก หรือ AEDP 2018 ได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่า ภายในปี คศ 2580 ประเทศไทยจะมีกำลังผลิตจากโรงไฟฟ้าชีวมวล รวมกันทั้งสิ้นราว 5,786 เมกะวัตต์ ซึ่งในปัจจุบัน ประเทศไทยมีกำลังผลิตจากโรงไฟฟ้าชีวมวลแล้ว ราวๆ 2,290 เมกะวัตต์ พลังงานไฟฟ้าชีวมวล จึงเป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะนอกจากจะช่วยลดมลพิษจากการเผาไหม้วัสดุทางการเกษตรต่างๆ และช่วยลดฝุ่น PM 2.5 ได้แล้ว ยังช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชน ทั้งยังได้กระแสไฟฟ้าป้อนเข้าสู่ระบบอย่างมีเสถียรภาพมากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนชนิดอื่น ๆ ด้วย สุดท้ายนี้พี่เม่าอยากฝากบอกว่า เดินสูดฝุ่นแค่ทำร้ายปอด แต่แอบรักเธอข้างเดียวมาตลอด มันทำร้ายหัวใจ